สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับแอดมินของเพจบ้านคัทลียาอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะแอดมินต้องขอสวัสดีปีใหม่ค่ะ ปี 2566 นะคะ และวันนี้นะคะแอดมินยังมีโปรดีๆของโครงการมานำเสนอค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะแอดมินจะขอนำเสนอเฉพาะโปรของที่ดินเปล่าก่อนนะคะ โดยเฉพาะนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้ที่ดินเปล่าซึ่งมีขนาด 100 ตารางวาขึ้นไปนะคะแอดมินขอแนะนำที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะตั้งอยู่ที่เฟส 7 ของโครงการนะคะ ซึ่งเป็นเฟสใหม่นั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะแอดมินจะขอพาทุกคนนะคะไปชมที่ดินเปล่าแปลงนี้กันนะคะ โดยผ่านคลิปวิดีโอนี้กันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ที่ดินเปล่าแปลงนี้นะคะ มีจุดเด่นที่น่าสนใจหลายอย่างค่ะ ซึ่งแอดมินอยากจะนำเสนอให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้ชมกันนะคะ โดยผ่านคลิปวิดีโอคลิปนี้ค่ะ ด้วยจุดเด่นแรกนะคะ ที่แอดมินอยากจะนำเสนอให้กับลูกค้าคือ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินแปลงหัวมุมนะคะ และด้านหลังมองเห็นวิวดอยสุเทพชัดเจนนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีขนาดที่ดินอยู่ที่ 111 ตารางวานะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 24 ตารางเมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบที่ดินแปลงนี้นะคะ และอยากสร้างบ้านนะคะ แต่ไม่อยากหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ตัวบ้านนะคะสามารถหันหน้าไปได้รอบทิศค่ะ ไม่ว่าจะทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกทิศตะวันออกนะคะ ลูกค้าสามารถออกแบบและดีไซน์เองได้ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบที่ดินแปลงนี้นะคะ แต่ยังไม่อยากสร้างบ้านอยากจะซื้อเก็บไว้ก่อนนะคะ ก็สามารถเข้ามาคุยรายละเอียดต่างๆ ที่สำนักงานขายได้นะคะสำนักงานขายของโครงการนะคะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 053-854-230 หรืออีกหนึ่งเบอร์นะคะ 063-683-5815 นะคะ หรือจะติดต่อผ่านช่องทางเพจ Facebook ของโครงการก็ได้ค่ะ ส่วนรายละเอียดนะคะของที่ดินแปลงนี้นะคะแอดมินจะขอแปะไว้ใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ